มาอัปเดต ที่สวนนะครับ 9TR Channel ครับ โอ้โหแรงมากร้อนด้วย ฝนไม่ตก ตั้งแต่ ตุลาพฤศจิกายนนะครับ ดู ความร้อนของโลกนะครับ นี่ครับ เอลนีโญนะฮะ บอกว่าลานีญากำลังจะมาแต่ก็ต้องรอครับ อันนี้ ขนาดเอาน้ำราดนะครับเนี่ยน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ หลงซูเปอร์แม็กนะครับเหี่ยวมากเลยนะครับ ซึ่งก็ยังได้อยู่นะครับอันนี้2งาน นี่ครับ ลานที่เขาเดินแทะเล็มตอนเช้านะครับ สลับกับแปลงมะพร้าวนะครับ อันนี้ นะครับให้มาดู หญ้าไนท์ครับ นี่ครับ โตไวด้วยนะครับ1 เดือนก็สามารถ ตัดให้วัวได้นะครับตัดให้วัวได้ ตอนนี้ปีนี้ลูกวัวออกมา6ตัวนะครับเหลือ5ตัวนะครับ อันนี้ครับมีหญ้าไนท์นะครับประมาณสัก2งานเนาะ2งานได้ครับสองงาน น้ำตัวนี้ที่คลองนะครับนี่ที่คลองนะครับเนี่ย แห้งขอดแล้วนะครับแห้งขอดหมดแล้ว ก็ รอดูว่า2 สัปดาห์เนี่ยนะครับสักกลางเดือนพฤษภาเนี่ย ฝนจะมาไหมนะครับ ถ้ามาช่วงนี้ก็จะเป็นพายุร้อนนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับ ขนาดมะม่วงผมนะครับ ก็ไม่รอด นู่นนะครับแดงๆนู่นนะครับ ตายไป 3-4 ต้นแล้วก็มะพร้าวด้วยนะครับ มะพร้าว ก็ไปกับ 6-7 ต้นเลยนะฮะ กำลังจะติดจั่นแล้วก็ ไม่มีน้ำนะครับ ปกติมันก็ไม่ทิ้งช่วงเยอะเยอะขนาดนี้ผมกะจะมาทำคลองไส้ไก่ตรงนี้ครับเนี่ย แผนไว้แล้วนะครับว่าถ้าฝนมาหน่อยอาจจะต้องมาอะไรเงี้ยฮะ เราก็ว่าไม่ทันนะครับ ตายกันหมดแล้ว แล้ววัวผมจะกินอะไรนะครับ เขามีฟางนะครับผมไปเอาฟางทุกเดือนนะครับ ไปเอาฟางทุกเดือนเลย ฟางใหม่ๆนะครับเขียวๆแล้วก็ วัวก็กินดีกินได้กินดีเลยนะครับวัวกินดีมาก จะมาอัปเดตวัวนะครับ ครับ วันนี้แม่ครัวไทกี้นะครับ อากาศร้อนนะครับ 41 องศา ยังดีว่ายังมีลมอยู่วันนี้ครับเนี่ยฟางเขียวๆนะครับ ซึ่ง ลุงเขาก็อัดใส่เต็มแล้วแหละ นี่ แม่ลิซ่านะครับ ถามว่าผอมไหมก็ลงนะลงนะ ส่วนนี้ก็คือข้าวหอมนะครับ ข้าวหอมนี่ก็ ผสมไปแล้วนะครับผสมเจ้าโนโบไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ผสม เจ้า น่าจะเป็นเอซุสอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ครับ แม่นี้ครับแม่สาว ส่วนแม่นี้นะครับ ขวัญข้าวนี่ผม ใส่อาปาเช่ นะครับใส่อาปาเช่แยกเพศไปนะครับ ส่วนแม่นี้เหรอ มีสุกนี่คลอดลูกสาวนะครับลูกสาวเขา นี่เจ้าไมเคิลนะครับ อันนี้เจ้าแก้วตา อันนี้เจ้าเป็นต่อ วาย นะครับเด็กๆก็จะ มานอนเล่นในห้องใหญ่เลยนะครับนี่เจ้า มาร์ชนะครับ เบอร์เริ่มเทิมเลยนะฮะ ยังไม่ถึงเดือนนะครับนี่ครับยังไม่ถึงเดือน ยังไม่ถึงเดือนนะครับ เริ่มเทิมเลยนะครับ <coughs> ส่วนเจ้านี้เจ้าโนวาโนวา โนวา ลุกขึ้นดิลูก นี่ครับ ลูกคาสโนวานะครับ มาหมดนะฮะ เนื้อหนังมาหมดเลยนะครับ ดูจมูกครับจมูกสีชมพูเลยนะฮะนี้ได้นะครับ ส่วนเจ้านั้นก็ อันนี้ก็เจ้า โนอานะครับโนอา เด็กๆก็จะทะลุทะลวงได้หมดเลยนะครับห้องนี้นะครับให้เดินเล่นลุยเลยนะครับได้หมดเลยนะครับเด็กๆนู่นแม่เขา แม่นี้ส่งลูกดีมากเลยนะครับเนี่ยแม่เนี้ยนะครับแม่มาลัยนะครับส่งลูกดีมากเลยเรียกลูกเขาครับ คาสโนวาครับ นี่เด็กๆครับปีนี้5ตัวนะครับปีนี้5ตัวเนี่ยครับ อันนี้เจ้าเป็นต่อในวันที่1 มกราเลยนะครับเนี่ย ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ก็วัวผมไม่ผอมครับเพราะว่าผมทำพยาธิชุดใหญ่แล้วก็ เรื่องของ การบริหารจัดการเรื่องฟางนะครับก็วันละ3ก้อน แล้วก็มีกากน้ำตาลนะครับมีกากน้ำตาลนะครับมีกากน้ำตาลแล้วก็เกลือนะครับเกลือโรย นะครับ นี่ครับเป็นห้องนี้เป็นห้องอนุบาลนะครับนี่ก็ เด็กๆนะครับ นี่ น้องเมษา น้องเมษานะครับ น้องเมษาก็ได้จะครบไหม ก็เขาเกิดวันที่4 เมษายนนะครับนี่น้องเมษาตัวเมียนะครับลูกมีสุขนะครับ ส่วนตอนนี้ครับนี่ห่างกัน4 วัน ไอเนี้ยเกิดก่อนนะครับเกิดก่อน เนี่ยเจ้ามัชเนี่ยแต่ว่าเกิดก่อน ลูกเจ้าฮุสตันนะครับ999ก็ไม่ใช่ เจ้าพริกแดงนะครับ SK 581นะครับ เขาได้หมดเลยนะครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่านมแม่เขาได้ไหมนะครับ ก็ย่นนะย่น ไข่ดำด้วยนะไข่ดำด้วย น่าสนใจ อันนี้เจ้าข้าวหอม ข้าวหอมก็น่าจะ ครบเดือนหนึ่งแล้วนะครับครบเดือนหนึ่งแล้ว อันนี้ หวานข้าว2 เดือนนะครับครบ2 เดือนแล้วนะครับผ่านรอบไปแล้ว2 เดือน นะครับก็ ลุงเขาจะพาไปปล่อยนะครับแปลงนู้นนะครับเห็นไหมครับเขียวๆนะแปลงนู้นนะครับ ตอนเช้า 9:30 ก็ ไล่เขาก็เดินเข้าคอกเองครับมันร้อนมากเลยนะครับอากาศร้อนมาก อากาศร้อนมาก ที่นี่41 องศาเพราะว่าฝนไม่ตก นานมากเลย ฝนไม่ตกนานมากเลย อันนี้ผมก็จะมีกล้องนะครับ ผมมีกล้อง สามารถ ดู ผ่าน สมาร์ทโฟนได้เลยนะครับอันนี้ผมก็ต้องเก็บนะ เชือกขาวก็อันตรายหน่อยเพราะว่า แม่เจ้าลูกวัวมันไม่รู้หรอกเนาะ มันก็คิดว่าเป็นฟางก็อันตรายนะฮะต้องเก็บ นี่ครับอันนี้จะเป็นห้องเจ้าไมเคิล ไมเคิลนะเก็บฟางเก็บเชือก อากาศร้อนมาก พายุ จะเข้าไหมเอ่ย ยังนะดูพยากรณ์อากาศนี่ยังไม่เข้าเลยนะครับ ดูพยากรณ์อากาศนี่ยังไม่มีเลยนะครับชัยนาท เข้าก็จะเป็นพวก นครสวรรค์นะครับนครสวรรค์ นี่ เห็นไหมครับ ให้ดูเด็กๆนะฮะ เก่งมากเลยเด็กๆเก่ง เจ๋งมากเลย หล่อมาก จะทันแล้วนะครับเนี่ย นะครับน้องเมษากับเจ้ามาร์ชวันที่31นะครับ31มีนาส่วนเมษาก็วันที่4เมษาน้องเมษานะครับ น้ำนมแม่เขาก็ได้อยู่นะ หน้าย่นเลยนะ ฟางกินยังไม่รู้นะครับเนี่ย เมษา ไม่ครบเดือนสักตัวนะครับเนี่ย เริ่มเทิมเลยนะครับ ต้องหาแม่ <laughs> ครับเป็นหนึ่ง3 เดือนแล้วนะครับ4 เดือนที่ครับจะครบ4 เดือนแล้วตอนนี้ อีก2 เดือนผมก็จะทำการหย่านมนะครับหย่านมให้เขานะครับ ช่วงนี้ไม่มีแรงครับเพราะมันร้อนมากเลยนะครับร้อนจัดมาก สำหรับคลิปนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับว่ากันใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ 9TR Channel สวัสดีครับ